ใจประสงค์สั่งกลางดงกะว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกะว่าดง สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวสุริยาเดินทางมาตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้มาอัปเดตราคาสายเนื้อ สายขุนกล้วยงามแน่บ่งามแน่ครับ เอาก่อนจะไปเบิ่งน้ำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยาจะไปหาคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งตลอดนะครับ ไปครับไปเบิ่งครับผม ครับบัดนี้บ่าวสุริยาไปพ้อควายงามนะครับมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งควายงามน้ำเพิ่นจะเข้านะครับ ไปครับย่างไปเบิ่งจะเข้าครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวเนาะครับมื้อนี้ ได้สองตัวเนาะอนุญาตเอาตัวนี้ก่อนนะครับผมโอ้ยคืองามเถอะครับแม่นควายแม่หรือควายผู้ครับนี่
ด้วยแม่ครับ
ควายแม่นะครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอัตลักษณ์ควายงามซะก่อนครับนี่ ตาดีตางามตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวใหญ่ตีนเล็บใส่ได้ครับควายตัวนี้ครับ ความสูงเท่าไหร่นอครับผม
ร้อยสี่แปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดนะครับ ร้อยสี่สิบแปดลำข้อใหญ่เขาดีเขางามครับควายตัวนี้ เนี่ยตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อเล็บตีนเล็บเท้าใส่ได้ครับผมสูงร้อยสี่สิบแปดนะครับ สูงร้อยสี่สิบแปดควายตัวนี้ก้นดีก้นงามสะโพกดีสะโพกงาม กกหางใหญ่นี่ กกหางใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นว่ารับประกันตำนี้นี่ครับควายตัวนี้สูงอาลาดครับเพิ่นได้มา เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไปถามเบิ่งราคาน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะนี่เดี๋ยวครับผม นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับผม เดี๋ยวย่างไปหาเพิ่นจะเข้าก่อนผม อันเปิดราคาไปเท่าไหร่เนาะครับผม
แปดหมื่นหาครับ
แปดหมื่นห้าแปดหมื่นห้านี่ราคานี่ต่อรองกันอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ เบิดมือครับพอเบิดมือ
ต่อได้เบิดมือเป็นบ่
ประกันทองนะครับเนี่ย
ประกันทองเอาทองแล้วบ่
ทองนะครับ
ทองจักเดือนครับผม
สี่สิบหามือครับ
สี่สิบห้าวัน ตรวจเรียบร้อยหรือจังได
ว่าถ้าตรวจนะครับถ้าผมประกันให้เลย
ประกันให้แน่นอนเนาะครับเพราะว่าเบิ่งสีผิวนี่ควายทองเอิกบักพร้าวใหญ่ทองสี่สิบสี่สิบห้ามือ
ประมาณบอกกันครับ
ครับผมวันนี้สูงร้อยสี่สิบแปดสี่สิบเก้าเนาะ เป็นทองของพ่อพ่อใดเนาะ
ทองพอคุ้มฝูงครับ
พ่อคมฝงที่ว่าโตเถอะกันใหญ่นั่นบ่ ครับผมเอาพี่น้องสนจิตสนใจเอาจังเสียซะห้อยไปส่งฟรีจากกิโลครับผม
ร้อยโลครับ
หนึ่งร้อยกิโลเนาะครับถืออกถือใจโทษนะเนาะ <laughs> สามร้อยโลก็ให้โลเนาะ
ไม่บอกไรเกียร์เจ้า
มีใช้มีอีกบ่ครับตัวหนึ่ง
นี่ครับท่าน
ครับผมได้ไปเบิ่งตัวที่สองอีกข้าวครับผมครับหลังจากเบิ่งควายงามตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ นี่ที่ครับอีกตัวหนึ่งโอ้ยแม่นแม่เฮาผูกครับนี่
แม่ครับ
คือยังอัน ฉีดสเปรย์ไว้ขายแล้วบ่คือจังได
ซื้อตัวเวียดนามครับนี่
โอ้ซื้อต่อเวียดนาม
แมน
เวียดนามซื้อมาแล้ว
ซื้อแล้วผมซื้อตัวเวียดนามอีก
เฮาซื้อต่อ
ครับ
เอาเดี๋ยวสิเบิ่งจะเข้าทุกคนนะครับแม่นแม่เฮือผูครับนี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ป้าดครับบ่มันธรรมดาครับตัวตัวนี้ว่ามันสูงแล้วตัวนี้มันสูงกว่ากันเนาะ
สูงไปห้าสิบครับตัวนี้
สูงร้อยห้าสิบตาแต้มจ้ำจ้ำคอกอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวดีตีนเล็บใส่ได้โอ้ยขับข้วยอ่อนซ่อนข้วยตัวนี้นะครับแม่ คือยังข้วยท้องเนาะ
ครับผมแยกลูกครับแยกลูก
โอ้แยกลูกไปแล้วแมันบ่ แยกลูกไปแล้วครับสูงร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นบ่
ห้าสิบครับ
ห้าสิบครับข้วยตัวนี้ ใส่ได้ครับผม ก้นดีก้นงาม เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมนี่
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าอันตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ก่อนราคาเหรอ
แปดหมื่นห้าครับตัวนี้
แปดหมื่นห้า
ตัวนี้ประกันทองครับ
โอ้ประกันทองเพราะว่าหันเริ่มถามเนาะแปดหมื่นห้าบัดนี้ตัวนี้
ครับ หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้า ซื้อต่อจากเวียดนามสูงร้อยห้าสิบเนาะ
แม่นครับ ครับ
เอาจังสี่ซาแท้พี่น้องทนจิตทนใจให้ฝ้าวโทรมาเด้อครับเด้อขันโทรซาบ่ท่านแม่นบ่ ฝ้าวโทรมาฝากเบอร์ซะห้อยบ่นี่
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์
ศูนย์
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดเก้าสามเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสามเจ็ดจากห้อยทางไหนครับผม
ห้อยเอกร้อยเอ็ดครับ
เอาเจ้าก็เจ้าเดิมมาเดียวกันกับบ่าวสุริยาสวัสดีครับโซโซอันมานเด้อเงินในน้องทอดมื้อนี้วันที่หนึ่งนี่เจ้าโซกันจะมาเด้อถึงเลขถึงหวยลำรวยลอตเตอรี่เรียกให้พี่น้องถึงน้ำกันทุกคนเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับป้าครับพี่น้องไปเบิ่งโตต่อไปครับผม หลังจากเบิ่งควายงามควายใหญ่สองตัวนี้แล้วบ่าวสุริยาสิไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับกระโตงามเหมือนกันนะครับผมครับครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม ไอ้ทอสวัสดีครับผม ได้มาจากตัวครับมันนี่
หนึ่งครับ
ตัวหนึ่ง ป๊าดของลูกตัวไหนเขายังงามเถอะ
ลูกซ้ายนิ่นมังกรครับ นิ่นมังกรครับ
เน้นมังกรมันบ่ นี่ครับ เน้นมังกร ตัวผู้ครับควายตัวนี้ สูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยสามสิบสามครับ
สูงร้อยสามสิบสามครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับกกหางดีกกหางไง หางเป็นพุ่มเป็นพ่วงปานหางมาแข้งขาดีก้นสะโอ้สะโพกสูงเนาะ
ครับผม
สะโพกสูงก้นบักนาวตัดย่างดี ควายตัวนี้ถือว่าดีใส่กำไลแข้งกำไลขาซ้ายขวา นี่ครับข้อใหญ่ลายตรงโอ้หน้าตารอเนาะ
สิบเดือนครับ สิบเดือนอายุ
จักเดือนก็เหรอ
สิบเดือนครับ
สิบเดือนนี่ครับควายพระท่านพ่อปี สิบเดือน หน้าตาดีหน้าตางามอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวงามโอ้ยเป็นตาเป็นพอบอกพอพันนะครับควายตัวนี้ไหมเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับผม
ห้องไม่หาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นหาราคานี่ต่อรองกันได้เนาะ
ร้องเลยครับผม
ห้าหมื่นหาต่อรองกันได้ ใกล้ๆพี่น้องฮะจะให้พี่น้องไปส่งกันไปส่งฟรีจักกิโลเนาะครับผม
ส่งให้ร้อยโลครับ
ร้อยโลเนาะ ราคาที่ ห้า
หาหมื่นหาครับ
ห้าหมื่นหาครับผมบัดนี้เอาพี่น้องสนจิตสนใจฝากโทรมาเด้อโทรสาบท่านนี่เนาะ
ครับผม
เอาจังซี่บัดนี้ฝากเบอร์พี่น้องซะ
เบอร์ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งแปด
สี่เจ็ดหนึ่งแปดจากหอยท่านเลยครับผม
ชอบครับสารคาม
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องสนจิตสนใจฝากโทษนะครับโทษสาบท่านเป็นบ่
ท่านครับผม
ครับผม ครับบัดนี้พี่น้องบ่าวสุริยาพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้นะครับ นี่ ควายงาม พี่น้องเบื้องหลายครับผมนี่ คนซื้อคนขายกำลังหลาย เดี๋ยวเพิ่นต่อรองกันนะครับผมมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้พี่น้องอยู่ทางบ้านทางซองก็เขามาซื้อหลายนายห้อยเวียดก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ โอ้ครับมัน ย่าอ้ายสวัสดีครับ
ครับผม
ได้มาจากตัวครับมื้อนี้
ในกล้วยมาสี่ตัวครับ
ตัวนี้โตเนาะ โอ้อันนี้คืองามแต่ครับย่าอ้ายนี่มัน
ไอ้นี่ลูกเจ้าเบิ้มครับนี่
ลูกเบิ่มพันล้านบ่
ครับผม
โอ้ยสูงเท่าใดได้วัดไปเบิ่งครับนี่
เอากระบอกนะเขาถามมาลูก
เรื่อง เออครับสูงเท่าใดครับผม
วเลวัดเบิ้งครับ
บ่ได้วัดสูงประมาณร้อยสามสิบเนาะครับเนาะแม่นบ่ไอ้ทอกไอ้ไอ้ก๊อบ
ได้อยู่หรอครับร้อยสามสิบ
ได้สูงร้อยสามสิบหน้าตาดีหน้าตางามแข้งขาดี ควายตัวนี้ถือว่าใส่ได้กกหางก็ดี เปิดราคาไปเท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้เปิดไปเศร้าเกียรติครับ
เศร้าเจ็ดหมายถึงว่าสองหมื่นเจ็ดนาะครับ
ครับผม
มันนี้แม่แม่ตัวนี้มันแม่ลูกบ่คือยังไง
แม่ลูกขาวครับผม
โอ้
อันนี้ชุดแม่ลูกครับนี่สามตัวนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ลูกเจ้าไม้ครับ
โอน อันนี้ลูกเจ้าไม้เป็นเยี่ยเป็นบ่
ครับเป็นเอื้อยปลาขาวครับ
แล้วตัวบักขาวมันคือเป็นเถิกน้อย
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ชุดนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่ หกหมื่นกว่ากว่าเท่าไหร่ครับถามจะเข้าเนี่ยกว่าเจ็ดหรือกว่าหก โอ้หกห้าหกสิบห้านะครับนี่ครับนี่ตัวนี้เป็นพี่สาวตัวนี้เป็นน้องชายตัวนี้เป็นแม่ หกหมื่นห้าเนาะหกหมื่นห้า พี่น้องทดจิตทดใจโทษทางนะครับเด้อเอาอีพอฝากเบอร์ได้พอ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกศูนย์หก
หก
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เจ็ดสองสามแปดครับ
เจ็ดสองสามแปดใจอีพอยังครับผม
ห้อยแหลมละเอียดครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับส่งส่วนมันครับหลังจากเบิ่งข้วยงามข้วยดีแล้วกสิย่างไปเบื้องโตต่อไปนะครับผม อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ได้มาจากตัวลูกหลา สองตัวนี่ครับตาแต้มแจ่มจ้ำลูกแม่ลูกผู้
ลูกแม่ครับ
อ๋อลูกกับแม่แม่กับแม่ผู้จูงบ่แม่เท่าไหร่ลูกหลาราคา สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยเดี๋ยวพี่น้องย่างไปทางเบิ่งกดจะเข้าก่อนนี่
ทำตายเลยเหรอ
ก่อนซ่อนกกหางหางดีหางงาม ลูกกับลูกแม่อีกพร้อมเรียบร้อย
สองโคมนี่สี่หมื่นสี่หมื่นแปดนี่
นี่ งาม เป็นแต่เอาไปเลี้ยงครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่บอกแม่พัน
นี่ สองโคมนี่สี่หมื่น
เท่าไหร่ก็
สี่หมื่นแปดสองอันนี่แม่ลูก
ข้อมนี่กับข้อมนี่จักจักบาทก็สองข้อมนี่
สองอันนี่สี่หมื่นแปด
พ่อเอาเนาะ พ่อเอาพ่อซื้อ
คันขาดทุนละเศร้าเลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงก็ไม่ต้องเลี้ยงกล้วยไปเลี้ยงงัว
เออเอาแต่ว่าตัวนี้สี่หมื่นแปดต่อรองกันเนี่ยเนาะครับเนาะ
สี่ตัวนี่
สี่ตัว
เออ
บ่เคยพ่อ
แม่สามผู้หนึ่งนี่
แม่สามผู้หนึ่ง
เอาแม่
ให้ว่าเอาไปแล้วบ่เสียเที่ยวนี่
ว้ายขาดขาดทุนน่ะเศร้าเลี้ยงเลยกล้วยนั่นไปซื้องัวไปเลี้ยง
เออ สิสิได้ขายอยู่หรอกนายห้อยเว้าบ้วนป่ะนี่
เออ
เอาจังซี่ซะหาแต่พี่น้องเพิ่นอยากได้นี่ฝากเบอร์โทรจะเข้าซะเอา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดจากห้อยยังครับผม
ห้อยหมูสี่หมื่นแปดสี่ตัวโอ้ยเฮ็ดอะไรมัน
นะ พี่น้องสนจิตสนใจนี่ผู้ซื้อหลายอยู่นี่
ถ้าเขาซื้อตัวเดียวก็เป็นล้านอยู่เนาะ
เอา ครับ <laughs> เอาขอบคุณขอบคุณครับ
เอาสี่หมื่นแปดมาซื้อควายแล้วก็เอาเหรียญนั่นไปซื้อหน้าไว้
ครับผม
ได้ยินบ่
ฮะ
บ่แม่น
เงินล้านหนึ่งเนี่ยเอาเอาสี่หมื่นแปดมาซื้อกล้วยแล้วก็เหรียญนั่นเก้าเก้าแสนกว่านั่น
เออ เออ เออ
ไปซื้อหน้า
ไปซื้อหน้า
เลี้ยงมันมาเนี่ย
เต้าควายไปเลี้ยงมานี่
เออได้กินฮอดเขา
ได้กินฮอดเขา
บ่ปวดหัวพร้อม
เผลอเผลอขันควายท้องกินฮอดน้อง
ว้ายสบาย ขาดก็เป็นพี่ตะกำไรกันเอาสูตรข่อย
อ่ะ ครับผม ครับผมมาส่งมานะครับผมสวัสดีครับ
มานี่มานี่มันซ้ำนี่เห็นบ่ล่ะ
ครับ
คันเฮาเป็นจักรยานเฮาก็เซิงมอเตอร์ไซค์
ครับ
พอได้มอเตอร์ไซค์แล้วก็เซิงปิกอัพ
ครับ
ปิกอัพแล้วก็เซิงหกล้อไปมันก็ได้ไงทันตัว
เป็นตะมันเนาะหลายเสื่องเนาะ
เออ
<laughs> ครับผม นี่ครับผมพอสวัสดีพอสวัสดีครับ มื้อนี้ได้ของขาวจนพูนมาเนาะพี่เนาะ ดอนแม่ดอนผูครับเนี่ย
แม่ครับ
ตัวแม่ย่างดีตัวนี้เนาะ สูงเท่านี้เนาะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดค่อยสาว
ปีครับปีเดียว
ปีเดียวนะครับนี่ สาวเพียกน้อยเป็นตาหักเป็นตาไปเลี้ยง นี่ครับถือว่าดีครับกล้วยตัวนี้
เป็นหลานแก้วฟ้าครับพ่อมันเป็นลูกแก้วฟ้า
หลานหลานเจ้าฟ้าอันบ่พ่อมันเป็นเจ้าฟ้าเนาะ ตีนเล็บใส่ได้หน้าตากะโหลกดีกะโหลกงาม เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมนี่
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันต่อรองกันได้เนาะครับ ว่าตัวนี้ส่งฟรีได้จักโลครับผมนี่
สี่ร้อยกิโลครับ
ครับผมค่อยดีค่อยงาม เอาจังสี่ซะพ่อฝากเบอร์ซะพ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม
หกห้าสี่แปด
หกห้าสี่แปดจากคุณพ่อยังครับผม
ชุมแพครับ
พ่ออ้วนชุมแพบ้านเดียวกันก็บ้านสุริยะสวัสดีครับส่งโซนมานะครับเด้อเงินไหลน้องท่องในเข่าเต็มกระเป๋าลอยล้านพระลานนะครับครับผมอ่าสวัสดีพ่อ มื้อนี้ได้น้ำมาน้ำเพิ่นจักโตครับมื้อนี้ โตเดียว แม่ด้วยเนาะ แยกลูกไปแล้วมันบ่
แยกลูกท้องสี่เดือนครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ท้องสี่เดือนแต่ว่าแยกลูกไปแล้ว เออเพราะว่าขันบ่แยกลูกไปมันสิดูดนมลูกอยู่ในท้องมันสิบ่ใหญ่เนาะ <coughs> นี่ครับ สูงเท่านี้เนาะครับนี่
สูงร้อยสามแปดครับ
สูงร้อยสามสิบแปดเกือบสี่สิบเนาะครับอีกสองเส้นก็ฮอดสี่สิบ ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบอกข้าวดี เล็บตีนเล็บเท้าใส่ดีครับผม เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
เปิดไปสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าครับควายตัวนี้สามหมื่นห้าท้องจักเดือนก็เหรอ
ท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนแต่ว่าแยกลูกไปแล้วเนาะครับ ราคาต่อรองกันเนาะ เอาฝากเบอร์ซับไปนี่
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองสามสี่
ฮะ
สองสามสี่
สองสามสี่
สามเก้าเจ็ดแปดครับ
สามห้าเจ็ดแปดจากห้อยยังครับผม
ห้อยเบี้ยวครับ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดียวเนาะบ้านเดียวกันก็บ้านสุริยะสวัสดีครับส่งโซนมานะครับเด้อว่าครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับบรรยากาศครับพี่น้องเฮา อย่างเรามาเบิ่งทางนี้ นี่บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือครับนายห้อยนายทุนทางเวียดกำลังเข้ามาหลายครับผม โอ้ควายตัวนี้ก็งามเห็นไหม สูงหลาดหลาดสวัสดีครับ ได้มาจักตัวครับมาเนี่ย สี่ตัวอ้าวตัวนี้ก็เนาะ ปาดมันสายใดครับนี่เขาเอิ้นสายยังเนาะ
มูลาครับ
สายมูลาเนาะ แยกลูกไปเลยมันบ่ครับนี่ แยกลูกไปเรียบร้อยครับ สูงเท่าไหร่ได้วัดบ้างไปครับผม ร้อยสี่สิบสามนี่ ท่านได้ท้องไป บ่ท่านท้องเนาะ เนี่ยควายตัวนี้รูปร่างห้างหุ่นดีใครมันเลือกกับเลือดดำน้ำหัวน้อยเนาะ โอ้ยงามมันเขาไปตัวไหมสายมูลาย่างดี สายทั้งสายจับจรปัดหรือว่าไทยมูลาหมดนะครับสายผสมผสมมา เอามานี่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผมนี่
สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้า
ครับผม
สี่สิบเก้าราคาต่อรองกันนี่เนาะ
แมนครับผม
เอิกบอกข้าวใหญ่ต่อรองก็ได้ไก่ไก่ส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลครับบ่นี่
ร้อยกิโลครับ
ร้อยกิโลเกินนั้นยังค่อยเว้ากันเนาะ วางร้อยสองร้อยสามกิโลก็สิส่งฟรีไปเลยเนาะ นี่ครับกล้วยตัวนี้พี่น้องสนใจสนใจฝากโทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะถามเบอร์โทรให้นะครับผมเบอร์ฝากเบอร์โทรเลยครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
เก้าแปดสามหกครับ
เก้าแปดสามหกจากห้อยยังครับผม
ห้อยหนุ่ยกาฬสินธุ์ครับผม
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับโสสอนมานะครับเด้อประคับพี่น้องไปเบื้องโตต่อไปครับ ตัวนี้เศร้าเจ็ดครับเพิ่นซื้อขายเรียบร้อยแล้วครับนี่ เฮ้ย บ่าวสุริยะไทยพี่น้องมั้งครับเพิ่นขายเวียดนามเศร้าเจ็ดแล้วครับตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ก็ได้ เมื่อนเก้าครับผมนี่เมื่อนเก้าครับ นี่หมื่นเก้านะครับหมื่นเก้า นี่บ่าวสุริยะสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ้งขั้วจะข้าวนะครับ เบิ้งบรรยากาศซะก่อนนะครับช่วงนี้ครับ นี่หลังจากเพิ่นซื้อขายแล้วในห้อยในทุนเอ้าบักลาหวัดดีลุงละบักลาเอามาจักตัว
ผมเอามา สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดตัว
ผมไม่ได้เอามาครับ
บักลาบ่ได้มาแต่ว่าผู้นี้มาสิบเจ็ดขายเบิดจักตัวไป
พาเด็ก สิบครับ
สิบตัวเหลือเจ็ดตัวเนาะ อย่ามาลูกหลานควายจะส้น เออให้โชคให้หมานเด้อลำลำรวยๆลูกหลา
ครับ
อยู่ทางไหนก็มาขายกล้วย
ผมอยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ดอยู่บ้านนี้ยังก็ จำบ้านเจ้าของได้บ่ ถ้าเทียหลงบ้านถ้าเทียเพิ่นนั่นสิถามว่าอยู่บ้านไหน
เวทครับ
อยู่นิเวศ อืมน้ำกันบ่
บัวครับกาฬสินธุ์ครับ
บ่หลายใส่ ฮะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ดินน้ำน้ำส้ม ร้อยเอ็ดก็ดินน้ำน้ำส้มกันเนาะ เอา
กาฬสินธุ์บ้านทุ่งสว่างครับ
บ้านลุงสว่างเจ้าเก่าเจ้าเดิมในห้อยแต่น้อยหัวใจสู้ตั้งแต่น้อยเนาะลูกเนาะเอาสวัสดีครับสวัสดีครับผมหลานในห้อยน้อยนะครับ ว่าพี่น้องเขายางเลาะมาทางนี้ซะก่อน นี่ครับหลังจากเพิ่นซื้อขายแล้วเพิ่นก็สิมาผูกมามัดไปข้างคอกนะครับ ซื้อมามัดไปข้างคอกสายเนื้อครับมู่นี่ เวียดนามซื้อเบิดแล้วครับนี่ ซื้อจังได๋ก็เบิดบ่เป็นหรอกครับเว้าเรียงกันควายประเทศไทยครับควายหลายแต่ว่าราคาบ่ค่อยดีปานใดครับเป็นราคาสายเนื้อครับผมว่าครับพี่น้องไปดูต่อต่อไปครับย่ามาพอควาย ควายผูควายผูงามครับควายตัวนี้ไอ้เปิดเท่าได๋ไอ้
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าโอ้ครับควายตัวนี้ไม่รู้ของตัวใดน้อง
สามอุดรครับ
สร้างอุดร
แม่นครับ
โอ้ตาแต้มแจ่มจำน้อยเนาะครับอ่องข้อเดียวบอกข้าวตีนเล็บใส่ได้ สูงเท่าไดไอ้ผม
ถึงว่าร้อยสามสิบร้อยสี่สิบอยู่บ่ครับ
สูงร้อยสามสิบร้อยสามสิบเก้าเนาะ สูงร้อยสามสิบเก้าลูกสร้างอุดร ผู้ตัวนี้งามครับกกหางดีกกหางงาม นี่ครับกล้วยตัวนี้ถือว่าดีครับ ต่อรองได้น้อยเนาะต่อรองกันได้เอาง่ายฝากเบอร์พี่น้องใช่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หกเก้าเก้า
สี่หกเก้าเก้า
เก้าแปดหก
เก้าแปดหกจากง่ายทางไหนครับผม
จากร้อยเอ็ดครับ
เอ้าเจ้าเก้าเจอเดิมมาเดียวกันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับผมสุขสอนมานะครับเด้อ
ครับ
นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดีพี่น้องทนจิตทนใจฝ่าโทรมาเนาะ
ครับ
ลูกสร้างอุดรเนาะ
ครับผม
โทษซาบ่ท่านครับผม ครับควายผูใหญ่ ตัวนี้ห้าปีกว่าลูกของเก่าเจริญ ลูกเก้าเจริญตัวใหญ่ข้อใหญ่ ไล่ตรงนะครับ เขาใหญ่ โอ้ยบ่ธรรมดาตัวนี้ไหมตัวใหญ่ ลูกเก้าเจริญ ครับ ราคาเท่าไหร่ก็จำไว้
หกหมื่นสามห้าร้อย
แต่ว่านี่แม่นของมันเลยนี่มันมักนี่
หกหมื่นสามห้าร้อยลูกเก่าเจริญเนาะ
เออนี่
โอ้ยสูงร้อยห้าสิบครับ
คันอยู่นี่มันบ่เอานี่
คนสนจิตสนใจหลายอยู่
ทางนี้เป็นไง
นี่ครับง่าย
ทางนี้ก็เลยอยู่นี่มันน้ำหนาบ่ได้หรอ
นี่ ป่ะพี่น้องเฮายางเลาะไปเบิ่งสักก่อนบ่ เดี๋ยวเอาท้ายไม้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับผม นี่ครับหลังจากเบิ่งควายแล้วมาเบิ่งแพะนะครับนี่แพะตัวแม่นี่ก็ตัวแม่อ๋อแม่ลูกมันบ่ ลูกมันนี่แม่ บอกลาเปิดราคาไว้เท่าไหร่ สี่พันนี่เปิดราคาไว้สี่พันอยู่ทางไหนมาขายแพะ เชียงขนจังหวัดเลยเอ็ดบ้านเดียวกันครับบ่าวสุริยานี่ครับ แพะต่อรองกันได้บ่ มองเสียเอาเท่าไหร่มองเสียเอา สามพันเนาะนี่สามพัน มองเสียเอาพอเดียวสามพัน มันกินหยังลูกหลาอาหารมันน่ะ กินหญ้าบ่ ยอดผักเกษตร ให้ว่าปลูกปลูกผักปลูกหญ้าบ่เอ่อเผื่อบ่ได้มันจะไปกินมันบ่นี่ครับ แม่ลูกพะนะเพิ่นว่าลูกสองแม่แม่ เพิ่น เพิ่นห้องสี่พันแต่ว่าเพิ่นสิลดให้อยู่สามพันพะนะแม่นบ่ สามตัวนี่ครับผม อ่ะลูกหลามีเบอร์โทรฝากบ่ จำบ่ได้ เบอร์เบอร์หยังก่อ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่ศูนย์สอง
สี่ศูนย์สอง
เจ็ดเจ็ดสองสาม
เจ็ดเจ็ดสองสามขายแพะโดยเฉพาะเป็นบ่
แค่โดยเฉพาะเอามาเอา
เจ้าเจ้าว่ารถได้บ่สองพันพะนะว่า <laughs> เอาขอบคุณนะพ่อเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ